กวีศิลป์ กลอนสั้นจุดจูบทที่ สามสิบห้า นะครับ ก็เกี่ยวกับความสงสัยเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชายบางคนที่ เห็นผู้หญิงตามหาความรักนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะไม่ถูกใจ บางคน บ้างก็กราบขออภัยนะครับ เป็นกลอนขำๆนะ ถือว่าเป็นกลอนขำๆไปแล้วกันนะครับ <coughs> อ่ะมา เราละงงกับผู้หญิงเพ้อหารัก มีคนทักขอไปจีบกลับไม่สนแน่ ที่พร่ำเพ้อคืออะไรแม่หน้ามน หรือแค่บ่นให้คนเห็นเท่านั้นเอง เหมือนจะเหงาอ่ะบ่น โสดอยากมีแฟนจีบทีอะไรอย่างเงี้ย พอเขาไปจีบ ส่งส่งผิดคนส่งข้อความผิดคนหรือเปล่าคะอะไรประมาณนี้ <laughs>